แล้วน้ำมันแช่ตรง
อ๋อนี่มันแช่น้ำ
ตรงถุงตรงถุงด้วย
อืม อันนี้คือสาเหตุ
มันก็เลยเน่าตรงนี้แหละ
เอ้ยเนี่ยรากรากมันเน่านี่โคนเน่า
รากเน่า
อ๋อ
น้ำมันแช่ตรงโคน
อ๋อตรงนี้เนี่ยดูดิต้นนี้ดูดิ หมดเลย
ตอนนี้ไม่รอด
ต้นนี้ไม่น่าจะรอดไม่ฟื้นฟื้นไม่ได้แล้วเนี่ย
เลย ไม่ได้ซื้อใหม่มาปลูกไม่เอา
อืม
รากมันเดินแล้วก็ เราให้น้ำเป็นวงกว้าง
ตัวนี้มันไม่มีเอ้ยตัวนี้โคนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าโคนใหญ่เงี้ยก็ขยายแต่ว่ายังไม่มีหนอนใช่ไหมหนอนไม่ลงไง
อันนี้ฉีดยาเรื่อย
ต้องเอายา ช่วยๆตลอด
ยาต้องฉีด หัวค่ำ มันก็เนี่ยมันก็ แบบนี้จะ
ต้องเดินมาดู <laughs> ตอนนี่ไงเห็นไหมนี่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  เนี่ย เห็นไหมอันนี้รอยอะไรอ่ะไม่ใช่หนอนนี่แมงอีนูนป่ะเนี่ย
หนอน แมงอีนู นู
เนี่ย
ไหล
นี่แมงอีนูนไม่ใช่หนอนถ้าหนอนนี่จะหนอนนี่ต้องต้องนั่นแล้วนี่ไม่ใช่ มันกินใบเฉย
บางทีเราต้องให้น้ำหัวค่ำ
อืม
ให้ใบเปียกหนอนก็ไม่ค่อยกิน
ดูต้นนี้ไอ้นี่ก็ไม่มีหนอนนะเนี่ยยังโอเค
ออกอย่างเดียว
เพราะถ้าเราโถมปุ๊บเนี่ยรากจะมีปัญหา
เอาอย่างสมมติตัวเนี้ย เกลี่ยเกลี่ยลงไปให้มันเรียบๆแค่นั้นเองใช่ทำก็ต้อง แรงแต่ทีแรกเลย
อืมไอ้อันนี้ไอ้ต้นนี้ไม่โดนไม่โดนหนอนไหม ไม่มีเนาะ
มันจะมีใบ ใบ เริ่มกลางเริ่มอะไรเริ่มออกมาเดี๋ยวก็โดน
อืม
ชุดใบชุดใหม่ออกแล้ว
คือเวลาเราเราเราจะฉีดฮอร์โมนทางใบต้องตอนเช้าอะนะ
ยา เช้า
เพราะว่าปากใบเขาเปิดใช่ไหม
อืมก็
เขาเปิดรับอาหารตอนเช้าเนี่ย
ถ้า ถ้าแมลงเราฉีดตอนเย็น
อ่าถ้าเป็นยาฆ่าแมลงฉีดเย็นเย็นเย็น
ต้องใบปิด
แต่ตอนกลางคืนเช้าอย่างนี้ต้องมาดูอย่างเงี้ย
นี่ช้างช้างมา
เนี่ย มันดูว่ามันมีอะไรป่ะ
ช้างมาวันสองวันนะมั้ง
ฮะ
ช้างมาเมื่อคืนนั้น
เอามาเมื่อคืนเหรอช้าง
อืม
ลงมานี่เหรอ อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ ถึงได้รู้ว่าถึงได้รู้ว่าช้างมาเมื่อคืนเฮ้ยแล้วมันถอดมันถอดไอ้ตัวกลางไปกินเลยอ่ะ
มา ถอดกลางกิน
ถอดไส้ไปกินเนี่ย ก็จะทำร่มให้ทุเรียนหน่อยทำไม่ได้แล้ว <laughs> มันถอดไส้กินไปแล้วช้าง
ขึ้นมาหนาว
ได้มาเมื่อคืนมันนี่
เมื่อคืน
อืมใส่จะเดินผ่านตรงนี้ว่าทางเดินเนี่ย
วันก่อนวันก่อน วันก่อนยังไม่ยังไม่เป็นไร
เออ
อืม เลือกกิ่งไหนไว้
ไอ้ต้นนี้มันเป็นต้นที่ว่าจะตายแหล่ไม่ตายแหล่เลยนะเนี่ย ได้น้ำได้ปุ๋ยฟื้นได้โหแต่กิ่งกระดงไม่งั้นไม่รอด
โอ้มัน เอาไว้บางทีก็จะตัดไป เพราะว่า
ยังดีมันไม่มีแมง
เพราะว่ามันมีทีแรกมันมียางใช่ไหม
อ่า
มันมียางคุมมันพอยางออกมันช็อก มันช็อกหมดเออ
มันช็อกเลย
ช็อกเลย ช็อกเลย
นี่โอ้อันนี้ยังอันนี้มีไม่ไม่โดนแมงกินเท่าไหร่เนี่ย ต้นเนี้ย มันแตกดีนะเนี่ย โอ้มันได้ปุ๋ยได้น้ำ
อันนี้ยังไม่ได้ปุ๋ยเลยเนี่ย
ปุ๋ยยังไม่ได้ให้เนี่ยนี่ก็เนี่ยไม่ได้ให้เนี่ย
เดี๋ยวต้องให้ปุ๋ยแล้วก็ ประโยชน์
ตัวนี้เราจะเลี้ยงกิ่งเพื่อทำลูกนะ อันนี้ได้ในกิ่งหนึ่งแล้วนะ
คือเอาเอากิ่งมันไว้ก่อน
อันนี้ต้นโบราณนี่นี่ อ๋อถ้าเป็นกิ่งนอนงั้นคือเอาออกเลย
กิ่งท้องมัน
กิ่งใต้ท้องเอาออกเอาเฉพาะตัวบนไว้ อ๋อเออ
คือถ้ามันแตกข้างมาเอาไว้
อ่า
ถ้ามันนอนท้อง
แต่ตัวใต้ท้องนี่คือไม่เอาเลย
ไม่เอา
อืมนี่
เราก็ค่อยแตะ
ต้นโบราณนี่ต้นนี้ ต้นนี้มันสามสิบปีได้ยังเนี่ยยี่สิบกว่า
มันก็ต้อง ยี่สิบปี มัน ไม่ได้ดูแล
นี่อย่างอันนี้มันมันชุดแรกที่ต้นใหญ่ๆใช่ไหม หรือชุดเดียวกัน
ต้นเล็ก ต้นเล็ก
ต้นเล็กเหรอ
อืม
ว่าทำไมมันโตใหญ่นะดูเลยต้นนี้
เดี๋ยวไปแต่งมันตรงนี้เอาออกมั่ง มันไม่ได้อาหารพวกนี้เนี่ย
นี่ไม่เอาอ่ะ
เราต้อง
ต้องเริ่มแต่งนะใช่ไหมเนี่ย
เอาไว้บ้าง ยังยังให้มันคุมก่อน
ให้คุมก่อน
เวลาน้ำมามันโดนนี่ใช่ไหมมันก็จะหยด
อืมอุ้ยแต่ต้นนี้ต้นนี้สูงฮะเนี่ยเม็ดห้าสิบเลยมั้งเนี่ย นี่ยังไม่ถึงปีเลยเนี่ย
ต้นต้นเล็กนะเนี่ย นี่ก็ถอดใบมาครับ
อันนี้อุ้ยไอ้ต้นนี้ทรงมันสวยเนี่ย
ใส่ปุ๋ยใบเหลือง
ไอ้นี่นี่มันกิ่งแท้เยอะนะเนี่ยใช่ไหม
อืม
เนี่ย โอ้โหออกทรงสวยต้นนี้ นี่
มันก็ประมาณ ปี ปีครึ่งเนี่ยมันจะไปแล้ว พอมันอ่า
เมนูมันอยู่โคนเนี่ยเหรอ
พอมันกินปั๊บมันลงไปข้างล่างเลย
อ๋อ พอมันกินใบเสร็จมันลงล่าง
เออมันก็ไปกินราก
อ๋อ
บางทีก็ต้องเอาออก
เออเออไม่รู้เลยนะนี่ แต่ว่าไอ้ตรงโคนนี่โดยส่วนใหญ่เราจะไม่ตัดอยู่แล้วใช่ป่ะ
อืมหน้าหน้านี้จะคุม
ก็คุมหญ้าไว้
แต่ถ้ามันยังป่านู้นอ่ะ เจอเยอะเหลือเกินแมงอีนูนอ่ะ
เพียบเลยใช่ไหม
ต้องเอาออกพอออกปั๊บ
ต้องตัด
พอออกแล้ว มันมันมัน มันไม่เป็นอย่างนี้ไงมันไม่ได้คุม
ไอ้ต้นนี้เนี่ยคือธรรมชาติเลยเนี่ยไหมติดเต็มเลย นี่ทั้งกิ่งเลยเนี่ยไอ้กิ่งนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลูกแปดลูก กิ่งบนอีกนะเป็นกลุ่มๆมันจะติดเป็นกลุ่มอันนี้คือติดธรรมชาติใช่ไหมเราไม่ได้เขี่ยออกว่ามันเขี่ยไม่ได้นี่นี่ลูก
ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้
ต้นนี้ถือว่าติดดีมากเนี่ยเต็มเลย
ต้นนู้นน่ะร่วงหมด ต้น
มาแต่เช้าเลยวันนี้ขอกินกาแฟก่อนนะ ต้มน้ำกินกาแฟกัน โอเค บรรยากาศ บนเขานะครับ กินกาแฟ ต้มน้ำไปก่อนนะจ๊ะโอเค นะครับ ก็ ตื่นมาแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่ยังไม่สว่างเลย มาเดินดู ต้นทุเรียนเนี่ยกับน้องเขาพอดีเขาให้น้ำเราก็เลยมาช่วยนะครับเฉย <laughs> ไม่ได้มาช่วยอะไรนะครับ แล้วก็ ก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ มา มากินกาแฟนะครับ เดี๋ยวก็จะลงไป ไปช่วยแม่เขาตัดผักรอบๆบ้านไปขายนะครับ ดูว่าแม่เขาจะให้ทำอะไร เดี๋ยวเดินลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะรอ
ประโยชน์
ตัวนี้เราจะเลี้ยงกิ่งเพื่อทำลูกนะ อันนี้ได้ในกิ่งหนึ่งแล้วนะ
คือเอาเอากิ่งมันไว้ก่อน
อันนี้ต้นโบราณนี่นี่ อ๋อ ถ้าเป็นกิ่งนอนงั้นคือเอาออกเลย
กิ่งท้องมัน
กิ่งใต้ท้องเอาออก เอาเฉพาะตัวบนไว้ อ๋อ เออ
พวกนี้ถ้ามันแตกข้างมาเอาไว้
อ่า
ถ้ามันนอนท้อง
แต่ตัวใต้ท้องนี่คือไม่เอาเลย
ไม่เอา
อืม นี่
ไม่เอาก็ค่อยแต่ง
ต้นโบราณนี่ ต้นนี้ ต้นนี้มันสามสิบปีได้ยังเนี่ยยี่สิบกว่า
มันก็ต้อง มัน ไม่ได้ดูแล
นี่อย่างอันนี้มันมันชุดแรกที่ต้นใหญ่ๆใช่ไหม หรือชุดเดียวกัน
ต้นเล็ก ต้นเล็ก
ต้นเล็กเหรอ
อืม
โอ้ทำไมมันโตใหญ่นะดูเลยต้นนี้
เดี๋ยวแต่งมันตรงนี้เอาออกมั่ง มันมาแย่งอาหารพวกนี้
นี่ไม่เอาอ่ะ
เราต้อง
ต้องเริ่มแต่งไงใช่ไหมเนี่ย
เอาไว้มั่ง ยังยังให้มันคุมก่อนเวลาน้ำมามันโดนนี่ใช่ไหมมันก็จะอยู่
ให้คุมก่อน อืมอุ้ยแต่ต้นนี้ต้นนี้สูงอะเนี่ยเม็ดห้าสิบเลยมั้งเนี่ย นี่ยังไม่ถึงปีเลยเนี่ย
ต้นต้นเล็กนะเนี่ย นี่ก็ถอดใบมาครับ
อันนี้อุ้ยไอ้ต้นนี้ทรงมันสวยเนี่ย
ใส่ปุ๋ยใบเหลือง
ไอ้นี่นี่มันกิ่งแท้เยอะนะเนี่ยใช่ไหม
อืม
เนี่ย โอ้โหออกทรงสวยต้นนี้ นี่
มันจะประมาณ ปี ปีครึ่งเนี่ยมันจะไปแล้ว
ไม่รู้มันอยู่โคนเนี่ยเหรอ
พอมันอ่าพอมันกินปั๊บมันลงไปข้างล่างเลย
อ๋อ พอมันกินใบเสร็จมันลงล่าง
เออมันก็ไปกินราก
อ๋อ
บางทีก็ต้องเอาออก
เออเออไม่รู้เลยนะนี่ แต่ว่าไอ้ตรงโคนนี่โดยส่วนใหญ่เราจะไม่ตัดอยู่แล้วใช่ไหม
อืมหน้าหน้านี้จะคุม
ก็คุมหญ้าไว้
แต่ถ้ามันอย่างป่านู้นน่ะ เจอเยอะเหลือเกินแมงอีนูนน่ะ
เพียบเลยใช่ไหม
ต้องเอาออกพอออกปั๊บ
ต้องตัด
พอออกแล้ว มันมันมัน มันไม่เป็นอย่างนี้ไงมันไม่ได้
ไอ้ต้นนี้เนี่ยคือธรรมชาติเลยเนี่ยไหมติดเต็มเลย นี่ทั้งกิ่งเนี่ยนะไอ้กิ่งนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลูกแปดลูก กิ่งบนอีกนะเป็นกลุ่มๆมันจะติดเป็นกลุ่มอันนี้คือติดธรรมชาติใช่ไหมเราไม่ได้เขี่ยออกว่ามันเขี่ยไม่ได้นี่นี่อีกลูก
ไม่ได้เคลียร์นะ
ต้นนี้ถือว่าติดดีมากเนี่ยเต็มเลย
ต้นรู้ต้นร่วงหมด ต้น
นะครับ ก็ ตื่นมาแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่ยังไม่สว่างเลย มาเดินดู ต้นทุเรียนเนี่ยกับน้องเขาพอดีเขาให้น้ำเราก็เลยมาช่วยนะครับเฉยๆ <laughs> ไม่ได้มาช่วยอะไรนะครับ แล้วก็ ก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ มา มากินกาแฟนะครับ เดี๋ยวก็จะลงไป ไปช่วยแม่เขาตัดผักรอบๆบ้านไปขายนะครับ ดูว่าแม่เขาจะให้ทำอะไร เดี๋ยวเดินลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะรอ คุณเชื่อไหมว่าคนเราอะถ้าเรายืนอยู่บนจุดที่สูงสุด เราจะมองเห็นสิ่งที่ คนอื่นเขามองไม่เห็น เชื่อไหม นี่ ถ้าไม่เชื่อก็ดู เราอยู่บนจุดที่สูง เราถึงได้เห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็น นี่ครับ เขาทำอะไร อ๋อเอารถไถ เขาตัดไม้ยาง